เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 200 นะครับ ปี 2016 นะ คันนี้เดิมๆ สีสวยๆเลยนะฮะ เป็นสีเทาด้านนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะฮะ สวยๆเลย เครื่องเดิมจากโรงงานครับผม ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมเช่นกันนะครับผม คันนี้รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ ยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะ สวยๆเลยครับผมมีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้ด้วยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะโซ่สเตอร์สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะฮะคันนี้นะ เสียงท่อเดิมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 28,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย